ตอนเข้าม.ปลายครับสอบได้โรงเรียนจุฬาภรณ์ครับก็ได้ทุนเต็มจำนวนก็ได้ไปเข้าโอลิมปิกวิชาการด้วยครับได้ถึงค่าย2ครับ ของสาขาคอมพิวเตอร์ครับ สาขานี้ก็จะเรียนแบบว่าทั้งแบบซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ครับเราก็จะสามารถต่อยอดความฝันเราตรงที่เราแบบชอบเขียนโค้ดเงี้ยก็อยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ไปในอนาคตอีกได้ครับ ชื่อธิติวัฒน์ ทัพธมาศนะครับเรียนอยู่ชั้นปีที่1คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยบูรพานะครับสาขาระบบสมองกลฝังตัวและอิเล็กทรอนิกส์สื่อสารครับ ตอนเด็กๆก็ เรียนปกติครับก็ตั้งใจเรียนในห้องตั้งใจทำให้มันได้ตามที่ครูสอนครับ รู้สึกว่ามันสนุกครับเพราะว่ามันแบบว่ามันทำได้ออกมาผลลัพธ์ตามเฉลยเราก็แบบดีใจที่เราทำถูกอะไรเงี้ยครับ ตอนไปเข้าโอลิมปิกครับก็สนใจแบบในสาขาคอมอยู่แล้วก็เลยสมัครคอมไปแล้วพอติดครับก็เลยได้เรียนเขียนโค้ดภาษา C อะไรเงี้ยครับพอได้เรียนก็รู้สึกสนใจครับก็เลยชอบอันนี้ตั้งแต่นั้นมาครับ
เวลาเราจัดรูปเนี่ยเราก็แยกตัวประกอบเหมือนเดิมด้านล่างนะครับเนี่ย ด้านล่างนี้
ตอนม.ปลายครับมีค่ายหนึ่งครับเขาสอนเรื่อง IoT ครับ ก็คือ Internet of Things ครับจะมีสิ่งของต่างๆที่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตแล้วเราสามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยครับแล้วเขาก็มีอุปกรณ์พวกทำสมาร์ทฟาร์มเนี่ยครับพอเห็นก็แบบรู้สึกสนใจครับเพราะว่าแบบ โรงเรียนก็มีโมเดลสมาร์ทฟาร์มให้ดูด้วยครับก็เลยแบบรู้สึกสนใจว่าอยากจะเอาตัวนี้ไปทำที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยครับก็ประสบการณ์ที่ได้จากค่ายก็คือว่าเรามีความรู้ในเรื่องการเขียนโค้ดขึ้นมาครับก็คือเราสามารถแบบเขียนโค้ดแก้โจทย์ได้ครับก็เลยมีความฝันว่าอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ครับอยากจะเขียนโค้ดแบบนี้ครับ ตั้งแต่เกิดจนโตมาก็อยู่บ้านหลังนี้ตลอดครับแล้วก็มีพี่สาวหนึ่งคนครับตอนนี้พี่สาวก็แยกตัวไปแล้วครับไปทำงานอยู่ระยองครับ แล้วก็พ่อกับแม่ตอนแรกพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่บ้านครับเพิ่งมาอยู่บ้านได้2 ปีเนี่ยครับ หลังจากโควิดที่ผ่านมาครับก็กระทบในเรื่องค่าใช้จ่ายของครอบครัวครับค่าครองชีพมันจะสูงขึ้นนะครับแบบค่าอาหารต่างๆเนี่ยก็แพงขึ้น รวมไปถึงค่าอาหารหมูที่เลี้ยงหมูครับก็แพงขึ้น ค่าแบบต้นทุนทำนาก็แพงขึ้นเหมือนกันครับก็เลยกระทบไปทุกอย่างเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับเห็นในเพจของมหาลัยครับเป็นเพจทุนนะครับแล้วก็มีอาจารย์ส่งเมลเข้ามาพอเห็นแล้วก็ดีใจมากครับเพราะว่าเราสามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้ไปอีก การเรียนมหาลัยต้องใช้ เงินเยอะครับก็เลยพอได้ทุนนี้มาก็เหมือนแบ่งเบาภาระของพ่อกับแม่ไปด้วยครับ
เป็นเรื่องที่ดีนะที่ได้โอกาสตรงนี้เข้ามา เพราะว่ามันจะช่วยแบ่งเบาภาระ ทางครอบครัว อย่างครอบครัวเราก็ อาชีพหลักมันไม่ใช่เงินเดือนนะมันเป็นรายได้ที่หามาได้แต่ละเดือนแค่นั้นเองน้องได้มาตรงนี้ก็ผมว่าช่วยเหลือช่วยได้เยอะครับ ภูมิใจว่าเขาเป็นเด็กที่ไม่เกเรนะไม่ออกนอกลู่นอกทาง อยากให้ทำให้ดีที่สุดเรียนให้จบแล้วก็ได้ทำงานในสิ่งที่ชอบครับ ในหน้าที่ที่เขาอยากทำแล้วก็ทำให้ดี เพื่ออนาคตของเขาเองครับ
คือแรงจูงใจของผมจะมาจากครอบครัวครับเพราะว่าครอบครัวทำเกษตรกรใช่ไหมครับรายได้ก็จะมีไม่แน่นอนครับก็เลยทำให้เราแบบว่า อยากที่จะแบบเรียนสูงๆจบมาได้งานดีๆทำมีเงินเดือนเยอะๆครับเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวแบบมีฐานะดีขึ้นครับ